วันนี้มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะ นอกจากจะพูดคุยกันหารือกันเรื่องของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นของ 7 จังหวัดภาคใต้แล้วนะคะ ทางที่ประชุมเองก็ยังเห็นชอบนะคะสำหรับร่างพระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงทางทะเล เพื่อที่จะดูแลและรักษาผลประโยชน์ของชาติ พร้อมกับติดตามสถานการณ์ความมั่นคงของประเทศด้วยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาลมีผู้บัญชาการเหล่าทัพและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ภายหลังการประชุมซึ่งใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมได้หารือถึงการฝึกการบริหารวิกฤตระดับชาติ ที่ต้องยึดโยงกับพระราชบัญญัติความมั่นคงทางทะเล โดยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำการดูแลเรื่องการอพยพ การป้องกันการค้ามนุษย์ ซึ่งต้องครอบคลุมในหลักดำเนินการ โดยที่ประชุมได้เห็นชอบในหลักการและเตรียมส่งมอบให้ตรวจสอบรายละเอียดต่อไป ด้านพลเอกทวีปเนตรนิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติกล่าวว่า พระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงทางทะเลจะเป็นการมอบอำนาจให้ศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือสลชล.ดูแล โดยประสานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้การดำเนินการนั้นสอดคล้องกับหลักสากลค่ะ